สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งพวกเราครับเว
Kaff Quest
สวันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์อะไรครับพี่
วันนี้เป็นคอนเทนต์ ที่เราจะมาพูดถึง pain ของเราเนาะความเจ็บปวด
ใช่
ที่เรา อยากจะมีเครื่องบดแต่เราไม่สามารถที่จะแบบตัดสินใจได้
ว่าจะใช้ตัวนี้ดี
อ่า
ตัวนี้ดีหรือตัวนี้ดี
ใช่โอ้โหสามตัวเลยแน่นอนว่าจริงๆแล้วอะครับ มือบดมันก็เป็นปัจจัยสำคัญในการที่เราจะดริปกาแฟมาได้ดีเนาะแต่ว่าเนื่องด้วยว่าช่วงนี้มันกลายเป็นช่วงที่ว่าคนน่ะหันมาดริปกาแฟเยอะ
อืม
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนานาเนี่ยมันมีเข้ามาค่อนข้างเยอะเนาะ ซึ่งอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยราคามันก็
ก็มีตั้งแต่
มีระดับของมันขึ้นไปตั้งแต่พันต้นๆจนไปถึงแสน
ผมเคยเห็นนะหลักร้อยก็มีนะ
หลักร้อยผมก็เคยเห็นเลยซึ่งวันนี้เราก็ได้มีเจ้าอุปกรณ์สองตัวก็คือ Timemore ซี ทู นะครับซึ่งก็เป็น มือบดที่ราคาย่อมเยาแล้วก็สามารถใช้ได้เป็นอย่างดีเหมือนกัน
เข้าถึงได้ง่าย
อ่าเข้าถึงได้ง่ายส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Commandante โอเคตัวนี้ ก็ราคาอยู่ที่เรท ถือว่าสูงเนาะแล้วกันนะถ้าเกิดเป็น beginner โอเคก็มันเป็นความเจ็บปวดที่เรารู้สึกว่าถ้าสมมติเรามีเงินอยู่อะแล้วเราอยากจะมาเริ่มดริปกาแฟแล้วอะ เราจะเริ่มที่ตัวไหนดีให้มันคุ้มค่าอย่างนี้แล้วกัน
ตัวนี้คุ้ม
โอเคแล้วก็วันนี้นะครับเรา มีแขกรับเชิญมาแล้วกันเนาะเป็นแขกรับเชิญพิเศษก็คือเป็นคนที่ไม่เคยใช้มือบดเลยทั้ง
อ่า
Timemore ทั้ง Comandante ยังไม่เคยใช้เลย
ใช่ ไม่เคยใช้อะไรเลย
เพราะเราอยากให้เราอยากได้ feedback จากคนที่ไม่เคยใช้เนาะว่าเขาเขารู้สึกว่ายังไงมันมีความแตกต่างมากน้อยขนาดไหนกับการที่ซื้อมือบดราคา หนึ่งพัน หรือราคาหลักหมื่นอะไรอย่างนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้เขาเข้ามาเลยดีกว่า โอเค
โอเคสวัสดีครับ
แล้วก็เปิดหน้า
สวัสดีครับอ่าผมต้องมองกล้องไหน โอเค สวัสดีครับ ผมทามนะฮะจากเพจอะไรดี ก็เป็นตากล้องเพจนี่แหละ อ่าปกติอยู่หลังกล้องฮะวันนี้ก็โดนล่อซื้อมาโดยที่ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ
นั่นแหละ
ครับผม
คอนเทนต์เราก็ไม่รู้
ครับ
อ่าเราต้องบอกก่อนว่าไทม์เนี่ยดื่มกาแฟอยู่แล้ว
อ่าใช่
เนาะแต่ว่าจะดื่มเป็น speed bar ก็คือออกมาจากจากเครื่องเนาะก็จะเห็นการบดด้วยวิธีที่แบบว่าเทเมล็ดลงเครื่องแล้วก็กดปุ่มก็ออกมา
ครับผม อืม
อ่ะ วันนี้เราก็เลยล่อซื้อไทม์มาจริงๆคือเรามีคอนเทนต์จะถ่ายต่อแหละแล้วเราขี้เกียจบดเองเราก็เลยคิดว่าเอาคอนเทนต์เนี้ยมาแทรกเพื่อที่
ใช่
นี่คือหาแบบ
จะให้ ใช่ให้ให้ไทม์มาเป็น
ใช้แรงงาน
มาเป็นคนบดให้โอเค โอเคเดี๋ยวตัวแรกพี่แนะนำก่อนไอ้ตัวนี้มันคือ มือบดยี่ห้อ Timemore นะก็น่าจะแบบคนช่วงนี้คนใช้เยอะนะแต่ว่าจะยังไม่ขายมันว่า
ครับผม
มันมีจุดดีหรือมันมีจุดเสียอะไร
อ่า
อยากให้ไทม์ลอง feeling แล้วก็ลองบอกออกมาดูว่า มันโอเคไหม
ก็คือเราจะเอาเมล็ดใส่เข้าไปแล้วเราก็บดบด
ใช่ใช่
ทำไมทำไมมันแข็งนะ
ไอตอนนี้มันไอตอนนี้มันศูนย์ คลิกอยู่
อ๋อศูนย์อยู่ อ๋อหมุนหมุนได้
อ่ะเราเราปรับให้เป็นศูนย์คลิกเดี๋ยววันนี้เราจะให้ไทม์ลองตั้งแต่
เมื่อกี้เกือบแล้วนะเกือบจะแตกนะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยก็คือการปรับ นะปรับคลิกข้างล่างนี่แหละจะได้มีจะได้รู้สึกอินเข้าไปด้วยว่าแบบ
ใช่ กินเข้าไปอีก
ปรับคลิกเองแล้วก็
ปรับ
ปรับปรับคลิกมันคืออะไรฮะ
ปรับคลิกก็คือปรับเบอร์บดให้มันละเอียดหรือหยาบอย่างเงี้ยก็คือมันจะ
อ๋อ
ปรับตรงนี้โอเคเออกล้องอยู่ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ใช่
ไม่ไม่มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
เอาเหรออ๋อขอโทษ
คุณ
คราวที่แล้วก็อยู่
พี่
อ๋อ
ตรงนี้
พี่ไม่เคยสังเกตไงพี่มองหลังกล้องหนึ่ง
อ๋อโอเค อ่ะ อ่าเดี๋ยวงั้นเรามาบอกทางวิธีปรับก่อนก็คือเราจะเห็นมันจะมีตุ่มๆตรงนี้เนาะ
ครับผม ตุ่มตุ่ม
อ่าเป็นเป็นเหมือนแบบ เป็นวงกลมเล็กไปหา
อ่าอ่า
เล็กไปหาใหญ่ก็คือถ้าเราอยากให้มันหยาบขึ้นเนี่ยเราก็บีบไปหาทางที่มันใหญ่
อ๋อ
อ่ะคราวนี้ทางปรับตัวนี้กี่คลิกนะตัง
สิบแปด
อ่ะหมุนไอ้ตัวนี้สิบแปดครั้ง
ถ้า
โดยการเดี๋ยวลองลองตรงนี้ก่อนนะ เอามือจับอย่างนี้ไว้อ่า
จับมือจับ
อ่าแล้วถ้าจับแล้วผมจะใช้มือ
อ่ะใช่หมุนสิบแปดครั้ง
นับไปด้วยนะนับไปด้วยนะ
อ่านะ
หมุนไปทางไหนฮะซ้ายหรือขวา
หมุนไปทางซ้ายครับ
อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับหนึ่ง
สอง
สองอ่า
สามสี่ห้า
หก เจ็ดแปดเก้าละสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
หกสิบเจ็ดและสิบแปด
เจ็ด สิบแปดอันนี้จะเป็นเบอร์บทที่ทาง
โอเค
Timemore เขาแนะนำมาว่า ใช้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบหก คลิกในการบดฟิลเตอร์นะครับซึ่งวันนี้เราก็ทำบดฟิลเตอร์ได้แล้ว
โทษนะไอ้เมื่อกี้ผม
อ่า
เห็น ตอนเปิดรายการพูดเรื่องราคาอยู่อันนี้มันเท่าไหร่ฮะหกห้าปกติ
เอ่อ range ราคาตัวนี้
ถ้ารู้เดี๋ยวก่อนถ้ารู้ไปตอนเนี้ย
เอ้ยจริง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่กล้าใช้ไง
เดี๋ยวราคาเราเราแปะไว้ให้ทีหลัง
ถึงขั้นไม่กล้าใช้เลยเหรอ
เออเออเดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวมันจะเกิดความ bias ไงว่าแบบอุ้ยราคาเท่านี้พอเอามาเปรียบเทียบกันแล้วเราจะรู้สึกแบบลำเอียงว่าเฮ้ยของแพงต้องดีกว่าดิ
อ๋อ อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราอยากให้มันได้แบบ real ๆเลยว่าแบบความรู้สึกของคนที่ไม่เคยใช้เลยอะมาลองบดดูแล้วอะ
แต่อันนี้มันดูถูกมากเลยนะน่าจะประมาณห้าร้อย
อ๋อ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองให้ทางบดตัวแรกเลย
อ่ะบดเลยยังไม่ต้องทำอะไรกันเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะเราจำ feeling ตัวนี้ไว้
โอเคฮะอันนี้เราต้อง
โอเคนี่เราเตรียมกาแฟแล้ว
อันนี้ช่างช่างมาให้หมดแล้ว
ชั่งไว้ให้แล้ว
อ่าชั่งไว้เรียบร้อยคือ
โอเคก็คือเทเข้าไปเลย
เราจะใช้งานคุณเราบริการคุณเต็มที่
ครับผม
นะครับ
เออ
อ่าก็คือเทลงไปอย่างนี้ถูกไหม
อ่า ใช่ใช่
หลังจากนี้เราก็จะเอาอันนี้ปิดลงไป
ใช่
ใช่ครับ
นั่นแหละ
ปิดก่อน
อ่าปิดโอเค
เออ
แล้วไงต่อฮะ
วิธีวิธีจับที่ดีที่สุดก็คือเอามือข้างซ้ายหรือข้างไหนก็จับส่วนข้างบนเพื่อที่จะไม่โดนข้างล่างแล้วก็จับนี่
เฮ้ยอันนี้ไม่น่าต้องบอกแบบอันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นอาจจะเคย
พี่ เดี๋ยวเขาไม่รู้
อุ้ยไม่ได้
แล้วเราก็หมุน
ใช่ครับหมุนไปเรื่อย
หมุนหมุนหมุนเลยหมุนเลยเออ
หมุนไปเรื่อยๆ
ๆอ่า
เอ้ยนี่ดูหมุนง่ายกว่าอันที่คุณเคยล่อซื้อผมมาตอนนั้นนะไอ้อันนู้นอะ
ไหนไหนเอาเอามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิว่าไอ้ตัวนี้มันยังไง
เออเราไม่พูดถึงยี่ห้อเขาดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยี่ห้อเขาเสีย
อ่าโอเค คือสำหรับรูปทรงเครื่องบดแบบนี้นะครับจริงๆแล้วอ่ะมันเหมาะกับการที่เราอ่ะควรที่จะ ดี ไอ วาย มันเพิ่มเนาะ
ใช่
โดยการที่หาอะไรอ่ะมาล็อกมันให้มันอยู่กับที่
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่เทคนิคแต่จริงๆมันเออแต่
จริงๆมันก็ยากอยู่นะการบดกาแฟเนี่ยรู้สึกว่าต้องใช้แรงแขนที่มหาศาลอยู่นะ
ปกติใช้ไหม
ปกติไม่ได้
ใช้เวลาเล่นกีตาร์ไงเอ
อ่าไม่ได้ใช้ของด้านนี้ด้วยปกติ
อ
อ๋อ
มันเป็นด้านขึ้นลง ดีดไงขึ้นลง
เดี๋ยวผมผมฝากเพลงของไทม์ด้วยนะครับที่ไทม์มีเพลงที่ที่เพิ่งปล่อยไปเนาะ
ครับก็จะมีสองวงด้วยตอนนี้
ที่ อ่าสองวงเลยโอเค
ก็จะมีของวง Sudden Face Down ฮะชื่อเพลง Bad Dahlia เพิ่งปล่อยแล้วก็จะมีเพลงบ้านกูเอง
โอเค
เฮ้ยวงดังเลย
ซึ่งมือกลองก็หน้าตาน่าคุ้นๆกันอยู่แถวนี้แหละ
โอเค
คนนี้สินะ
นั้นอ่าโอเค
โอเคอันนี้คือบทเสร็จแล้ว
อ่ะ feeling เป็นยังไงรู้สึก
ขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อนนะ
คือด้วยความที่ผมไม่เคยบดอะผมเคยบดแค่เครื่องนั้นแล้วผมรู้สึกว่าไอเนี้ยมันง่ายกว่าเยอะเลยคืออันเนี้ยมันมันมันลื่นๆดีอะมัน
อ่ามันจับสะดวก
อาจับสะดวกใช่ใช่
โอเค
อันนี้ก็คือบดออกมาดูดูก่อนได้ไหม
อ่ะคราวนี้ อ่ะอย่าเพิ่งดูดีกว่าครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรารอดูเดี๋ยวเรารอลุ้นพร้อมกันเลย
อย่าเพิ่ง รอลุ้นพร้อมกันดิ
ได้
ว่ามันเป็นยังไงคราวนี้เรามาที่ commandante เหมือนเดิมคุณปรับคลิกเหมือนเดิมครับ
คือทุกอย่างมันเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเอามือล็อกข้างล่าง
อันนี้ใช้อันนี้
แต่ว่าอันนี้มัน
อันนี้ผม
มันไม่ค่อยเหมือนกันนะ
อ่ะเดี๋ยวผมยื่นให้ก็ได้
อันนี้ recommend
มันมันดูหนักอันนี้มันดูหนักกว่านะเนอะ
เออโอเค
อันนี้ recommend กี่คลิกดีครับพี่
อ่ะ อันเนี้ยเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ ได้
อ๋อ
ยี่สิบสาม คลิกหรือ
ก็จริงใกล้เคียงกันนะ
ยี่สิบสี่ได้ จริงๆแล้วเบอร์ที่มันออกมาผมมันมันรอดูดีกว่า
อืมยี่สิบอ่ะยี่สิบสามไป
รอดู อ่ะหมุนไป
หมุนที่เดิม
ทางซ้ายทางซ้าย
ซ้าย
ซ้ายแต่แต่ว่าอันนี้มันอ๋อเราให้เล็กลงใช่ไหม
หมุนไป
หนึ่ง
หนึ่ง สองสามสี่ หกเจ็ด
ดี
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองและยี่สิบสามโอเค
โอเคอ่ะอันนี้คือเราจูนคลิกเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ อันนี้เราต้องหมุนจากข้างบน มันดูจะแตกไม่ได้ มันดูใช้ยากเหลือเกินอันนี้ คือด้วยความที่วัสดุอันนี้มันเป็นแก้วกับไม้มันดูหนักๆมันดูสวยกว่าแหละแต่สำหรับผมคิดว่า
อ่า
แต่อันนี้หล่นมันก็น่าจะพังเหมือนกันนะ
ไม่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 
คือถ้าเกิดสมมติทำเผลอหลุดมือมันก็น่าจะทนกว่านี้เพราะอันนี้หลุดมือไปน่าจะเพลงแตกแน่นอน
แตกแน่นอน
มันอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ไวเบเนียม
ใช่
ไวเทเนียมเลยคุณดูหนังมากเลยปะเนี่ยผมรู้นะช่วงนี้คุณสมัคร
เออ
Disney Plus ไปอ่ะ
ช่วงนี้นั่งดูทั้งวันทั้งคืน
อันนี้ไม่ spoil ใดๆครับผม
โอเค ทำเหมือนกันครับ เอากาแฟเทลงไป
เฮ้ยแต่อันนี้รูเขากว้างกว่า
โอ้มันใหญ่กว่าเลยนะ
มันใหญ่กว่า
ใช่ใหญ่กว่าเยอะเลย
โอเค
เอาละเอาละ
อ่ะปิดเหมือนเดิม
ครับปิดอันนี้ปิดยังไงกดลงไปเหรอหรือหมุน
อ่ามันจะเป็นอ่า
อ๋อ
คือ Comandante เนี่ยข้างบนเนี่ยผมบอกมันอย่างว่ามันมีแม่เหล็ก มันมีแม่เหล็กตรงข้างบนพอมันดูดมันจะดูดเหมือนกับแบบอารมณ์เหมือน เอ่อ
อยู่ที่ไหนเนี่ยกว่าจากตรงนี้ที
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดแบบเราเคยใช้ Mac เนาะจะมี Mac รุ่นหนึ่งที่มันแบบสายชาร์จมันจะแบบแป๊บเข้าไป
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่า
เลย
แม็กแม็ก
Macintosh
แม็กอินทอใช่
อะไรนะ คือผมนี่มาแม็กแม็กโคเลติน่ารุ่นปีประมาณ สองพันสิบห้า ผมจำได้ใช้มันจะเป็น
อ๋อมันจะแบบแบบขึ้นมาเลย
ผมว่าคลิปนี้ผมเหนื่อยแล้วแหละผมดมยาแล้วกัน
อ่า อันนี้ ยา
ยาดม
ยาดม ก็บดเหมือน เดิม
Peppermint Field นะครับ
ก็หมุน
ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆเหมือนเดิม
หมุนเอ้ย
โอเคก็หมุน
ผมคิดว่าอันนี้มันดูเหมือนจะหมุนยากกว่าเดิมแต่ว่าอันนี้มันหมุนง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะ
อืม
อันนี้มันลื่นกว่ามันไม่มีความแบบติด พูดแล้วติดขัดเลย <laughs> ไม่มีความติดขัด เอ้ยแต่นี่ครั้งแรกจริงๆคือรู้สึกว่ามันลื่นแล้วแล้วด้วยความที่แบบขนาดวงกว้างมันกว้างกว่ามือด้วยทำให้แบบมันพอดีมือ
feeling ดีกว่า feeling ดีกว่า
อื
แถมเราเห็นตัวเม็ดออกมาพอดีด้วยเลย
ม
คือไอตัวเนี้ยมันจะแคบกว่าถูกไหมที่ทำให้แบบเวลาเราหมุนไป
ใช่เหมือนวงหมุนมันอ่ะ
ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วอ่ะขนาดเฟืองมันเท่ากันนะ
ใช่เหรอฮะ
ใช่ครับขนาดเฟืองสองตัวระหว่าง Timemore กับ Comandante ขนาดเฟืองอ่ะผมจำไม่ได้ว่ามันมันเท่าไหร่แต่ว่าผมรู้แค่มันเท่ากัน
งั้นเดี๋ยว insert รูปขนาดเฟืองให้ดูดีกว่า
อ่าขนาดเฟืองให้ดูอีกทีมันเท่ากันเลย
ทำไมมันเริ่มขัดแรกๆมันยังลื่นอยู่เลย
อาจจะเพราะอันหนึ่ง
ช่วงของเมล็ดแหละ
ช่วงเมล็ดด้วยเมล็ดเป็นเมล็ดข้าวอ่อนมันจะค่อนข้างแข็ง
หรือผมเซียนขึ้นมาแบบ
อืม
อ่าเรียบร้อยฮะ
อ่าเรียบร้อย
บดไปสอง บดไปครั้งหนึ่งเซียนเลยทันที
อ่าโอเค
อะไร
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูผงมันอีกทีเรามาฟังก่อนดีกว่าว่า หลังจากที่ทามอ่ะลองใช้เครื่องบดมือสองตัวตัวนี้แล้วอ่ะมันมันให้ feel ต่างกันยังไง
ปวดแขนฮะ
ปวดแขนนะครับโอเค โอเค
ก็ ให้พูดเลยไหม
อ่ะพูดเลยพูดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาดูขนาดผงอีกที
อ่ะก็อย่าง อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ตอนแรกว่าไอไอตัวเนี้ยตอนผมหมุนเนี่ยผมรู้สึกว่าเนี่ยแขนผมมาต้อง
อืม
หุบแคบลงกว่าตัวนี้รู้สึกว่าแบบไอขนาดของไอรูมันอ่ะมันก็มีผล
อ่า เหมือนวงสวิงใช่ไหม
อ่ะใช่เอ่อแล้วก็น้ำหนักไอตัวเนี้ยผมว่าผมชอบน้ำหนักตัวนี้มากกว่าคือ มันเบากว่ามันถือง่ายกว่ามันแบบมั่นคงกว่าเพราะว่ามันเบาเนี่ยแหละมันแถมวัสดุ ถ้าสมมติเราแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมัน
หล่นโอ้โห
มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
มันไวเลย
มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ส่วนตัวเนี้ย ขนาดมันพอดีมือเลยแบบ ระยะไม่รู้ว่าเพราะมันเหมาะกับอะไรนะไอ้ร่างกายอะสรีระผมหรือเปล่ามันพอดีเป๊ะแถม นั่นแหละ แต่ <laughs> สุดท้ายมันก็ติดอยู่ดีเว้ยตอนหลังอะ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือแต่ถ้าน้ำหนักอะผมชอบตัวนี้มากกว่าเพราะมันดูเบาแล้วมันมั่นคงกว่า
อื ม สบายกว่า
สบายกว่าแถมแบบมันไม่ต้องกลัวหล่นแตกอะไรเงี้ยเพราะว่าไอ้นี้แบบมันโคตรน่ากลัวเลยอะจริงๆไม่กล้าจับเลย
อ่ะเราต้องบอกก่อนว่าไทม์ไม่รู้ราคาเลยนะตอนนี้คือไทม์ยังถึงจนถึงปัจจุบันตอนนี้ไทม์ไม่ไม่รู้ราคา
ไม่รู้ราคา แล้วก็
ว่าราคาตัวเท่าไหร่ไทม์ยังคิดว่าตัวนี้
จับครั้งแรกจริงๆเลย
ห้าร้อยบาทอยู่
อืม
โอเคส่วนตัวนี้ไทม์อาจจะคิดว่าอยู่
น่าจะพันห้า
พันห้า
เออ
อ่างั้นมาดูไซส์เมล็ดก่อน
โอเคเดี๋ยวเรามาดูไซส์เมล็ดนะครับ
ขออนุญาตนะครับผม
แน่นอนว่าดี
ได้หมดเลยไหมไม่หมด
ไม่ไม่ต้องหมดก็ได้
ประมาณอีกนิดนึง
แต่บดง่ายกว่าตัวนั้นจริงๆนะ
โอ้ยง่ายกว่าอยู่แล้ว
ไอ้ทำไมครั้งแรกให้บดอันนั้นเลย
ง่ายกว่า ก็มันจะก็เพิ่งจะเพิ่งจะเปลี่ยนอันไง
เดี๋ยวอันนี้เราเอาโทรศัพท์ถ่าย insert ให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะว่าไซส์เป็นยังไง
เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ก็ได้
สำหรับตัวฝั่งซ้ายมือแล้วฝั่งขวามือเนี่ย
จริงๆมันใกล้เคียงกันมากเลยนะครับเนี่ย
ใกล้เคียงกันมากๆมากๆมากๆเลยแหละ โอเค อ่ะให้คนที่ไม่เคยบดมาลองพิจารณาดูดีกว่าว่าสองอันนี้เป็นยังไงถ้าเกิดสมมุติว่าคุณหันหลังไปเดี๋ยวผมเล่นเกมกับคุณดีกว่า
อ่าได้ได้
แต่ให้จำก่อนว่าตอนนี้
อ่ะจำก่อนว่า
อันนี้คือของ
อันนี้คือของ
Timemore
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 อันนี้คือของ Comandante โอเค
นี่คือของ commandante เออเดี๋ยว
ผมลองจับได้ไหมขอลองจับก่อน
หันหลังนะครับ อ่ะลองจับดูก่อน
ลองจับลองจับเดี๋ยวเราจะเขย่าให้มันไม่เหมือนเดิมละ
อืมคุณต้องเอามือขวาจับสิเพราะว่ามือซ้ายคุณนิ้วด้านแล้วอ่ะคุณไม่น่าจะสัมผัสได้แบบ
ทำไมถึงอยู่ได้ครับ
เล่นกีตาร์
อ๋อ ก็อยากรู้
เหนื่อยจริงๆนะครับอันนี้
อยากรู้
แล้วก็ชงไปเรื่อย
โอเค
หันหลัง
เดี๋ยวเราสลับนะ
ปิดมาให้กัน
โอเค ต้องปิดตาด้วยเหรอ
คุณแอบดูอยู่
เฮ้ยไม่ได้อยากดูเลย
คือตอนนี้ ไม่ใช่แค่มึงกูก็ไม่รู้แล้ว
จำไม่ได้เหมือนกัน
กูก็จำไม่ได้
โอเค ผมจำได้ผมจำได้
กูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
โอเค
โอเคฮะ
คุณคิดว่าไหนคือ Comandante ครับ
เชื่อไหมที่จับไปเมื่อกี้ ไม่รู้สึกถึงความแตกต่างคือ
โอเค
ไม่รู้อะไรเลยแล้วตอนนี้ก็คิดว่าก็คง อันเนี้ยอันนี้น่าจะ Timemore
อืมอืม
ส่วนเนี้ย Comandante เหรอใช่ไหมมันชื่ออะไร
ใช่ใช่ใช่
เออ
จริงๆผมเอาไว้ที่เดิมครับ
เอาใช่เหรอ
เอ้าจะขอถ่ายอะไรเมื่อกี้ก็ไม่เห็นไง
ไม่ไม่คือคือที่ผมรู้สึกอะเพราะว่ามันมีตัวนี้ไอตัวกากตรงเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยนิดนึง
อ่าจริงๆมันมีศัพท์เฉพาะซึ่งผมก็ไม่ได้จำเหมือนกัน
เอ่อกะคือ
มันที่มันเหมือนขี้มูกอะ
silver silver อะไรไม่รู้นี่แหละ
เออใช่ใช่
เออโอเคก็หลังจากที่เรา เราบดออกมาเนาะถ้าถามว่าความต่างของของไซส์อ่ะมันแทบไม่ต่างหรอก
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าเราพยายามจูนคลิกให้มันเท่าๆกันแล้วกันเนาะให้มันพอๆกันว่าอ่า Comandante กับ Timemore เนี่ยน่าจะประมาณนี้แหละได้ผงมาเท่ากันซึ่ง ก็ทามที่ยังไม่เคยบดยังไม่เคยสัมผัสกับเมล็ดก่อนที่จะเอาลงไป drip เลยเคยเห็นแต่ตอนที่
เทลง
เราเทน้ำแล้วเนาะหรืออะไรอย่างนี้แล้ว อ่าตอนนี้ถ้าเกิดให้ตัดสินใจว่า
จะซื้อตัวไหน
เราจะซื้อตัวไหนอ่ะตอนนี้เราไม่พูดถึงราคานะแต่แต่เรามาดูถึงอ่าคุณภาพของของไซส์ของอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้คือจะพูดถึงคุณภาพของนี้ใช่ไหม
ใช่
คือถ้าถ้าพูดถึง
รวมรวมกับที่
รวมกับที่เราลองบดมาแล้ว
คุณลองด้วยว่าอยากจะซื้อ
อ๋อ
อ่า
ไม่คือถ้าเป็นผมอ่ะคือเรื่องแบบไอ้เมล็ดอะไรพวกนี้ผมไม่รู้เรื่องอยู่แล้วผมเน้นความสวยงามอยู่แล้วอันนี้มันดูกระป๋องมันแปลกมากเลยคือซื้อซื้ออันนี้นี่
อันไหน
เป็นเฟอร์นิเจอร์
มันมัน ใช่เอามาตั้งโชว์มันสวยมากเลย
ในในงบเท่าไหร่นะ
พันห้าแล้ว
ในงบพันห้า
อันนี้งบห้าร้อย
ในงบห้าร้อย
เออไม่ไม่เราเพื่อความสวยงามไงเราไม่เน้นใช้งานอยู่แล้ว
เราไม่ได้ใช้งานโอเค
ใน
ต่อ
เพราะเราก็มากิน
งบพัน
ให้มันแบบ
ร้าน
อ่าใช่
ร้านอะไรครับ
ทีลาโซ coffee ครับผม
โอ้โห ส่ง
ส่งโคตรดี
ส่ง ส่งตลอดโอเค อ่ะโอเคสำหรับท่านทางคิดว่าซื้อตัวนู้นเป็นเฟอร์นิเจอร์
คอมมานเดอร์
คือ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อย
ซื้อต่อเลยไหม
ไหน
ซื้อต่อใคร
หรือเปล่าจัง
ซื้อต่อ ซื้อต่อโอเคอ่าโอเคแสดงว่าเราเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราเราใช้แล้วเราหมายถึงว่าอ่าเรียกว่าอะไรมันสามารถเอาไปตกแต่งได้ต่อ
อ่ะแต่ถ้าผมพูดถึงการใช้งานผมชอบตัวนี้มากกว่า
ได้ที่
อ้าวแต่สุดแล้วทำไมถึงสุดท้ายก็คือ
อืม
ก็เพราะตัวนี้มันสวยกว่า
เลือก อ๋อแค่สวยกว่า
อันนี้มันเหมือน อาร์ ทู ดี ทู อะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคงั้นเรามาสรุปง่ายๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยที่ไทม์บอกว่าไทม์จะเลือกซื้อ Comandante ไม่ได้มาจากการใช้งาน
เพราะมันสวย แค่สวย
แต่มาจากการที่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยสวยว่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ว่ะใช้แล้วอาจจะเท่
น่าจะเอา จริงๆน่าจะเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะแบบทำ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวคลิปผมปิวมาเนี่ย โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาบอกราคากันดีกว่าเผื่อไทม์จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นว่าไทม์จะซื้อตัวไหน
ได้
ก็คือพันห้าเนี่ย ไม่ใช่ราคาของตัวนี้
แต่เป็นคนราคาของตัวนี้
แต่เป็นราคาของตัวนี้ใน
อ๋อ เนี่ยนะ
ในปัจจุบัน
อืม
พันห้า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราคาแรกที่มันออกมาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย
อืมแล้วมันก็ค่อยๆไหล
ประมาณนั้นมันก็ค่อยๆลงแต่ว่าถ้าซื้อช่วงลด
ขึ้นขึ้นลงลงดีกว่าผมว่า
เรียกว่าซื้อช่วงลดดีกว่าเนาะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
นี่มันกิจกรรมคนรวยชัด
ไม่มันไม่ใช่
อ่ะ
มันคือ hobby hobby
มันคือมัน ใช่
ใช่ hobby
ๆคือทำสิ่งที่เรารัก
ใช่
ใช่ง่าย
ถ้าเราไม่รักเราก็ไม่กล้าลงทุนกับมัน
ใช่
ๆอ่ะส่วนตัวนี้
ครับปกี้ทายพันห้า
อ่าพันห้า
พันห้า
พันห้า
คุณอยากจะเพิ่มคุณอยากจะเพิ่มราคาอะไรเพิ่มไหม
ครับ เพิ่มไหมเพิ่มไหมเพิ่มหรือลดไหม
เออ
มันไม่น่าจะลดลงไปกว่านี้เลย ขนาด อาร์ ทู ดี ทู นี่ยังเป็นพันห้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรบกวนทางนะเอารูป อาร์ ทู แปะทับตรงนี้ไว้
แต่
เอไอที่มันเป็น ไอ Comandante เหรอ ดูจากรูปลักษณ์แล้วแหละ อ่าขอเพิ่มให้อีกสักสามพันห้าห้าพันไหม
อ่ะห้าพัน
เออห้าพันน่าจะอยู่
ห้าพันน่าจะอยู่
น่าจะอยู่เพราะ
ไม่อยู่
ไปอยู่
ไม่อยู่ด้วยเหรอ
ราคาเพิ่มไปอีกประมาณสองจุดห้าเท่า
สองจุดห้าเท่าก็คือจะอยู่ที่
คุณคิดมาเลยดีกว่า
หมื่นสอง
อ่าประมาณประมาณ
ประมาณหมื่นสองเออ
หมื่นสองเลยเหรอ
ใช่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณหมื่นสองถึงหมื่นสี่พันตีซะว่าไม่เกินหมื่นห้าแล้ว
ผมว่าเป็นเป็นบุญเป็นบุญมือมากเลย
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกนะว่า Comandante ในช่วงปีที่แล้วเนาะ
บูมมาก
บูมมากแล้วก็จริงๆราคาที่มันออกมาเนี่ยจริงๆช่วงที่มันออกมาเนี่ยประมาณ เก้าพัน
อืมแล้วมันก็ไหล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 ขึ้นไหลลง
ประมาณเก้าพัน
ก็คือยิ่งเก็บนานยิ่งแพงขึ้นเหรออะไร
เรียกว่ามันเป็นเรื่องของกระแสนิยมดีกว่า
อืม
กระแสนิยม
เหมือนเซิร์ฟสเก็ต
อืม
ประมาณนั้น
ตาม meta เป็น
ซึ่ง
meta ของอันนี้เขา
เอ่อ ซึ่งถ้าถามจริงๆว่าคนตัดสินใจซื้อ Comandante ตั้งแต่แรกที่เห็นเลยหรือเปล่าผมเชื่อว่ายังไม่ใช่ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะผ่านเจ้า อาร์ ทู อี ทู
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มาก่อนแล้วอ่ะโอเค
งั้นขอประสบการณ์ของพี่ที่ใช้
งั้น
Timemore มาก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็น Comandante พี่ทำไมถึงเลือกที่จะเปลี่ยนมาใช้ Comandante ครับ
จริงๆแล้วอ่ะเราเราเรามีความรู้สึกว่าการใช้ Timemore เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ดีแต่ว่าพอเราเริ่ม
อืม
drip ไปเรื่อยๆอ่ะบางทีเนี่ยครั้งนี้คือจริงๆเราก็ช็อกเหมือนกันนะที่เม็ดมันออกมาค่อนข้างเสถียรมากเลย
แต่แต่เอาจริงๆถ้ามองแบบมองจริงๆมันก็จะมีตรงส่วนที่เม็ดที่ร่วงออกมาที่ใหญ่กว่า
อืม
Comandante อยู่มันจะมีนิดนึงซึ่งถ้าแบบว่าไม่ได้สังเกตคือไม่รู้เลยแต่คือถ้าเอาไป
อืม
drip อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะส่งผลนิดนึง
ก็อย่างที่บอกเนาะมันจริงๆมันส่งผลนะถ้าเราอยู่ในห้องแคบๆอ่ะแล้วเราใช้ Timemore Commandante บดอ่ะเราจะรู้สึกได้เลยนะว่าถ้าเราปิดตาเราจะรู้ได้เลยว่าตัวไหนคือ Comandante
อืม
แค่แบบ feeling การจับการ drip กาแฟออกมาแล้วมันรู้ได้เลยจริงๆนะ
อืม ถึงคุณไม่จับก็ช่างคุณปิดตานั่งอยู่ข้างๆคุณคุณจะรู้ได้เลยว่าตอนนี้กำลังบด Comandante อยู่หรือกำลังบด Timemore
อ๋อ
ถ้าตัดเรื่องปัจจัยเรื่องการมองเห็นและเรื่องเสียงออกไปนะเพราะว่ากลิ่นที่ให้ออกมาสองตัวนี้
ใช้ค่อนข้างใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันก็จริงแต่ว่ากลิ่นมันจะมีกลิ่นที่แรงขึ้นมากว่า
อืม
ใน Comandante แล้วก็กลิ่นที่ที่เบากว่าบน Timemore แต่ว่าถ้าสรุปแล้วอ่ะให้ถามว่า
ได้กินเลยไหม
กินเม็ดกาแฟ
ถ้าเราไม่ได้มาสาย special จ๋าจริงๆอ่ะผมมองว่าการที่จะไปสุดที่ Comandante อ่ะมันอาจจะยังไม่ไม่คุ้มอ่ะงั้นเรามาสรุปให้เลยดีกว่าหลังจากที่รู้ราคาแล้ว
อาจจะ
อืม
ยังจะตัดสินใจ
ไทม์ยังจะตัดสินใจ
Comandante
ซื้อ Comandante อยู่ไหม
ผมว่าผมจะตัดสินใจเอาเงินทั้งหมดเนี่ยนั่งรถออกจากบ้านแล้วเดินไปซื้อกาแฟร้านฝั่งตรงข้าม <laughs> คือคือถ้าถ้าแบบอันนี้เท่าไหร่นะสองพันสาม
สองพันสาม
สองพันสามหารห้าสิบเท่าไหร่
โห
อ่าเอากลมๆสองพันหารห้าสิบไปเลย
ก็ประมาณโหเท่าไหร่วะเก่งมาก
สี่ร้อย ไม่ใช่สี่
หารห้าสิบสี่สิบแก้ว
อ่าผมซื้อกาแฟได้สี่สิบแก้ว
โอเค
ไม่หรอกคือด้วยความที่ผมเป็นเน้นแบบสายบริโภคมากกว่าแล้วไม่ได้มีความสุขกับการทำไงแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่มีความสุขกับการทำเนี่ยผมคิดว่าสำหรับ
อืม
beginner น่าจะเป็นอันนี้แล้วสุดท้ายก็น่าจะเป็นเหมือนพี่เพราะแบบมาเรื่อยๆของมันต้องมีมันเห็นของใหม่อะปั๊บเฮ้ยสวยแล้วแบบแววตาเริ่มเป็นประกายเงินในกระเป๋าเนี่ยมันกระดิกแล้ว
อ่า อืม ปิว กระเป๋าสั่น
แต่ก็มันก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแหละครับว่าคนไหนที่มีงบพอก็เราก็อยากจะแนะนำให้ไป Comandante หรือถ้าแบบงบพอปานกลางคือถ้าจริงๆในงบของ Comandante หมื่นห้าสามารถซื้อ Timemore พร้อมกับซื้อ
เอ่อเรียกว่า
อย่างอื่นเพิ่มได้
หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นทัหนึ่งหมื่นห้าพันบาทดีกว่าเนาะ
อืม ก็ใน range เนี้ยคือถ้าซื้อ Timemore อาจจะได้กาเฟลโลอีกตัวหนึ่ง
อ่าใช่ใช่
อาจจะได้ ตาชั่งดีๆสักตัวหนึ่งแต่ถ้างบหมื่นห้าอาจจะได้แค่ Comandante อย่างเดียวก็อยู่ที่งบประมาณของแต่ละคน
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดแบบ คนที่เขาใจรักจริงๆอ่ะ
เขาไปอยู่แล้วเขาไปแน่
เขาเขาไม่หยุดที่แค่นี้ด้วยนะครับเขาไม่หยุดที่ตัวนี้
เขาไม่อยู่
อาจจะบัง
เขาไม่หยุดที่ตัวนี้ เดี๋ยว
ก็
เอาไว้เดี๋ยวเราทำ
คลิป review อีกถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์กันมานะครับ
คลิป review ตัวนี้ให้อีกที โอเคอ่าสำหรับผมผม เมื่อกี้สตางค์แล้วเนาะสตางค์คิดว่าเราควรไปจบที่ Comandante
คือถ้าถามผมด้วยความที่
เปิดเปิดคุณเปิดร้านกาแฟด้วยแหละ
ผมเปิดร้านกาแฟด้วยแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นบาริสต้ามือปืนเราใช้ของคนอื่นเขาซะเยอะด้วยก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มัน ผมสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับมันได้
โอเคงั้นสำหรับความคิดเห็นผมอ่ะผมมองต่างมุมกับสตางค์ด้วยด้วยความที่ว่าหนึ่งคือผมอ่ะไม่ไม่ได้มีร้านกาแฟเนาะ ก็คือบดกินวันละแก้วสองแก้วที่บ้านที่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยผมยังคงรู้สึกว่า
ทำมากว่า
Timemore ตอบโจทย์ถึงความคุ้มค่ามากกว่า เนาะแต่ว่าอ่ะถ้าคนไหนอ่ะเริ่มรู้สึกจริงจังและอยากได้หมายถึงว่าอยากให้ได้ศักยภาพอยากได้แบบรสชาติของกาแฟที่มันแบบดีขึ้นจริงๆอ่ะก็แนะนำไปที่ Comandante แหละแต่ว่าถ้าเกิดแค่ในช่วงที่คุณแบบอยู่บ้านอยากทำกาแฟกินเอง
หรือ work from home อะไรอย่างนี้
อ่าผมแนะนำว่าจริงๆแล้ว Timemore ไม่ได้ขี้เหร่เลย อย่าอย่าไปยึดติดกับว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์จีนมันมันจะต้องไม่ดีคุณภาพมันต้องต่ำอย่าไปหลงเชื่อว่า made in German แล้วมันจะดีทุกอย่างมัน
อันนี้ก็ไม่อินเยอรมันนะ
อืม ก็นะ ถ้าคุณตัดอย่างนี้ก็ไปจบที่ไปจบที่ตัวนู้นเถอะ
หยอกหรอก็ได้ข้อสรุปแล้วขอคุณทำปิดคลิปหน่อยนะวันนี้
ครับก็สำหรับ คลิปการ
ใช้งาน
เปรียบเทียบเหรอการเปรียบเทียบการใช้งาน
การใช้งานคุณทามในการบดกาแฟนะครับ
แรง
เครื่องบดระหว่างอะไรนะ Timemore แล้วก็ Comandante ซึ่งเอาจริงๆก็อยู่ที่ความชอบของที่พี่จังพูดแล้วก็คุณตังสตังพูด นั่นแหละ มันก็เลือกเอาระหว่างความคุ้มค่ากับคุณค่าทางจิตใจแล้วก็รสชาติที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ถ้าคุณงบไม่ถึงอะไรเงี้ยหรือเปล่า
หรือคุณไม่ได้ไม่ได้รักในการที่จะทำมากกว่า
ชอบมันจริง
มันผมที่บอกว่าเดินไปซื้อเลย <laughs> โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้
ใช่ใช่เพียงเท่านี้
ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราครับ Quest ครับผม
ครับผมให้ฝากเพลงอีกทีครับ
ครับก็ Sudden Face Down ฮะแบดดาเลียแล้วก็ อะไรนะวงบ้าน
วงบ้านกูเองครับผมเพลง
เออ
อ่าเดี๋ยว
ครับทำเพื่อฉันคือเธอทำเพื่อตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่เพลงเราจริงไหม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราใส่ลิงก์เพลงไว้ตรง description ข้างล่างให้แล้วกันเนาะโอเคครับ
ได้ ครับก็ ครับ
สำหรับวันนี้ก็
อ่าเราไม่เราไม่หวัดดีกันอีกรอบเลย
เท่านี้ครับ
ไม่ก็จบคลิปเลย
โอเคเดี๋ยวไม่ต้องคัดเนี่ยก็เดินออกไปเนี่ยนะ
โอเค
กาแฟลูกค้าลูกค้ารออยู่ อันนี้